ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากในบ้านเราใช่ไหม แล้วทุกครั้งที่มีพีเอ็ม
อาใช่ครับ
สองจุดห้า ครับก็จะมีการหยิบยกเอาเรื่องพรบอากาศสะอาดขึ้นมาคุย
ถูกครับ
อ่านนท์จำได้ใช่ไหมพรบอากาศสะอาดนะครับ
จำได้ครับจำได้ครับ
ก็ ทุกวันนี้ก็ยังโดนดองอยู่นะครับคือนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ไม่เอาเข้าสภาอยู่นะครับแล้วก็มีการกดดันการทุกครั้งที่มีเรื่อง
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องนี้ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาถามนะครับว่าพรบอากาศสะอาดเนี่ยจะเอาเข้า อ่าสภาได้หรือยังนะครับทีนี้ขอเล่าพรบอากาศสะอาดให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ ตามรูปเลยครับพรบอ่าเอารูปขึ้นมาส่งมาให้ดูแล้วเมื่อกี้พรบอากาศสะอาดเนี่ยมันเป็นพรบที่ถูกร่างขึ้นเพื่อปกป้องสิทธิขั้นพื้นฐานของเรานะครับในการที่อ่าขออีกรูปนึงครับขออีกรูปนึงก่อน ในการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับ ได้มีสิทธิ์ หายใจ ในอากาศที่สะอาดนะครับร่างเนื้อหาหลักๆมันจะแบ่งเป็นสามเรื่องนะครับก็คือหนึ่งนะครับก็คือการกำหนดให้อากาศสะอาดเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนควรจะได้รับ แปลว่าถ้าหากรัฐบาลจัดการไม่ได้ประชาชนมีสิทธิ์ฟ้องเอาผิดรัฐได้นะครับในฐานะเพิกเฉยนะครับซึ่งข้อนี้
อืม
มันจะเป็น มันจะเป็นข้อหนึ่งที่ในต่างประเทศเขา มีเยอะแยะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามพรบก่อสร้างพรบความปลอดภัยบนท้องถนนต่างๆเราจึงสังเกตเห็นว่าในต่างประเทศเนี่ยคุณภาพชีวิตของประชาชนรู้ถึงดีไง เพราะว่าถ้าภาครัฐหรือหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องไม่ทำจะโดนประชาชนฟ้องหัวบาน
ครับ
สังเกตไหมถนนต่างประเทศก็ถึงไม่มีถนนขับขับไปแล้วฝาท่อตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่านี่แหละมันมีเรื่องไอ้สิทธิตรงนี้แหละนะครับข้อสองพรบอากาศสะอาดเนี่ยจะให้อำนาจในคณะกรรมการอากาศสะอาด นะครับซึ่งคณะกรรมการอากาศ คณะกรรมการอากาศสะอาดเนี่ยก็คือการคณะกรรมการร่วมของสามฝ่ายนะครับคือประชาชนเอกชน แล้วก็รัฐนะครับเอกชนเนี่ยคือเอกชนที่เรียกว่าเขาใช้คำว่าเอกชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล่อยมลพิษนะครับ ให้เข้ามานั่งเป็นคณะกรรมการด้วยแต่ว่าจะจำกัดที่นั่งของเอกชนที่ปล่อยมลพิษเนี่ย ไม่ให้เกินหนึ่งในสามของคณะกรรมการ สะอาดอากาศสะอาดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เขาเข้ามาเยอะเกินแล้วก็ออกนโยบายที่เอื้อกับกับกับการปล่อยมลพิษของธุรกิจเขาเพราะว่าการควบคุมมลพิษมันเป็นต้นทุนในการทำธุรกิจนะครับเนื้อหาส่วนที่สามก็คืออ่า
เอกชน ครับ
มันพอมันมีพรบตรงนี้มันจะไม่เป็นภาระการเงินของงบประมาณแผ่นดินในการจัดการกับอากาศสะอาดเพราะว่าพรบตรงนี้จะอนุญาตหรือจะมีอำนาจ ให้ภาครัฐไปเก็บเงินจากผู้ที่ปล่อยมลพิษ ถือว่านนที่บ้านมีโรงงานยกตัวอย่างนะครับแล้วนนปล่อยควันพิษปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พรบนี้ไปเก็บเงินกับนนได้นะครับ ออกหน้าเพราะว่าเขาจะมีออกหน้าให้แบบว่ามีการวัดใช่ไหมว่าคุณปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่อะไรปล่อยฝุ่นเท่าไหร่ปุ๊บถ้าฝุ่นในในเรตติ้งนี้
อืม
คุณต้องเสียเงินค่าบำบัดอากาศเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้อีกอันนึงก็คือถ้ามีพรบฉบับนี้หรือถ้าพรบฉบับนี้ผ่านนะจะทำให้อะไรบ้างก็อีกรูปนึงครับก็คือมีการบังคับใช้กฎหมายอย่าง เต็มที่นะครับรวมถึงมีการกระจายอำนาจให้กับประชาชน แล้วก็หน่วยงานในพื้นที่สามารถดูแลอากาศในพื้นที่ตัวเองได้ง่ายขึ้นไม่ต้อง อาศัยส่วนกลางอย่างเดียวนะแล้วก็ทำให้การกระจายข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิอะไรต่างๆเกี่ยวกับการเปิดเผยเปิดเผยเผยแพร่เรื่องอากาศสะอาดทำไม่ได้ง่ายขึ้นสุดท้ายนะครับเราทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นประชาชนภาครัฐเอกชนที่ปล่อยหรือไม่ปล่อยมลพิษทุกคนจะมีอากาศสะอาดแล้วก็มีสิ่งแวดล้อม ที่ดีในการดำรงชีวิตนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยคาอยู่ใน คาจ่อเข้าสภาอยู่ ก็จะบอกว่าปีกว่าแล้ว
เป็นปีแล้วครับเป็นปีกว่าแล้วครับปีกว่าแล้ว
จน จนจะยุบสภาไม่ใช่ยุบสภาจะจะครบวาระแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีความ เคลื่อนไหวใดๆนะครับก็ นั่นแหละครับ
พี่พี่ปิ๊กพูดว่าจะยุบสภาก็ไม่ผิดนะครับ
ประเทศเราถึงความเป็นอยู่ถึง ความเป็นอยู่เราถึงแย่อย่างเงี้ยจริงๆแล้วพูดจริงๆเราบ้านเรามองมุมกลับกันพรบสะอาดเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีด้วยซ้ำไปถ้าถ้าภาคเอกชนอย่างพวกเราเนี่ยเนาะ ประชาชนอย่างเราไม่เผา ไร่อ้อยไม่เผานาข้าวนะไม่ปล่อยควันดำรถถ้าก่อสร้างคุณควบคุมดีๆอะไรต่างๆที่แบบมีการคุมไม่ให้ฝุ่นก่อสร้างมันมันฟุ้งออกมา